ถ้าหากเรามีความเชื่อมั่นว่าขบวนการก่อการร้ายข้ามชาติเขามาซุกตัวอยู่ในประเทศไทยจริงผมว่าทางออกที่ดีครับเราก็น่าจะส่งคนของเราไปหาเขาบ้างเพื่อจะได้ไปพูดคุยถึงปัญหาต่างๆที่เขาได้รับบอกเขาได้เลยครับว่าประเทศไทยนี่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้โดยตรง และคนที่เหมาะสมผมเล็งไว้แล้วครับพ่อใหญ่ครับ เพราะว่าอดีตท่านเคยเป็นนายทหารมาก่อนเมื่อส่งท่านพ่อใหญ่ไปแล้วถ้าหากไม่กลับมาผมคิดว่ามันก็คุ้มค่าเพื่อชาติบ้านเมือง การที่ได้อภิปรายกันมาในวันนี้
ฝากไว้เป็นข้อคิด สิ่งเหล่านี้ถ้าท่านใส่ใจไตร่ตรองและทำอย่างจริงจัง ประเทศไทยอบอุ่นและน่าอยู่ไม่มีผู้ก่อการร้ายด้วยความเคารพครับท่านประธาน
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น